เฮ้ย
เฮ้ย ใจเย็นจะไปลงที่หินมันทำไม
มองเลย จ้องต่อไป ก็พวกเจ้าไม่เห็นเหรอ นางผู้หญิงที่แต่งองค์ทรงเครื่องเยอะมันมองพวกเรายังไงอะ
พระธิดานะ แล้วดูพูดเขาสิ รีบกราบขอขมาเลย
ขอขมาเพื่อเป็นแม่ย่านางหรือไงกราบขอขมาพระยาค่ะ อยากรวยเว้ย
อยากรวยเหมือนกันเว้ย
อะไรวะ
หัวเราะได้กันเหรอจ๊ะ ฉันบอกกี่รอบแล้วว่าอย่าเข้าใกล้พี่อึ่ง
ก็บอกเลยไงว่าไม่ได้ชอบอึ่งเองเนี่ยชอบเข้ามายุ่งวุ่นวายเสนอหน้ามาใกล้ๆเขาชอบ มาให้หอมซะดีๆ ขอสักทีเถอะ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
หยุดได้แล้ว หยุดพี่บอกให้หยุดไงใช้แต่ความรุนแรงเป็นอย่างเดียวหรือไง
มาสองคนกวนไอ้แล้วก็ไอ้ห่วงพี่อึ่งด้วย
พี่ไม่ได้ชอบไอ้อย่าไปทำแบบนี้กับพี่อีก
พี่อึ่งชอบนางเอื้อยใช่ไหม ไม่จริง
พี่ชอบเอื้อยพี่ไม่ได้ชอบไอ้
ไม่จริง
หน้าตาก็เหมือนกันไม่สงสัยเลยเหรอว่าทำไมพี่ถึงไม่เคยชอบอ้าย
อย่าว่าแต่อึ่งเลยที่นี่มีใครชอบอ้ายบ้าง
อย่ามายุ่งกับพี่อีก และอย่ามายุ่งกับเอื้อยด้วย
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง